สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ย UK Support Channel นะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยก็มาทำเทียนหอมเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้มาในกลิ่นนี้นะคะ พิงค์นะ ก็จะเป็นกลิ่นเบอร์รี่นะคะ หอมแบบเบอร์รี่นะ ปุ้ยก็มีมาทักทายเพื่อนๆก่อนนะคะ ปุ้ยก็กำลังทำนะ ก็จะมีแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ วันนี้ที่ปุ้ยจะทำนะคะ แล้วก็ปุ้ยก็จะทำตัวนี้นะคะแบบคัพแบบนี้ด้วยนะคะ ปิดโหลนะคะ ซึ่งสมมุติใช้เสร็จแล้วก็สามารถเก็บเอาขวดโหลหรือว่าถ้วยมาใช้ล้างได้นะ ถ้าสำหรับคนที่แบบว่าชอบรีไซเคิลนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ปุ้ยก็ทำแบบนี้ด้วยนะคะ ทำแบบนี้ด้วยนะคะ เฉพาะสี วันนี้แค่สีชมพูนะ สีพิงค์นะ เบอร์รี่นะคะ ก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ ก่อนนอนนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์นิดๆหน่อยๆ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีไส้เทียนนะคะ แล้วก็มีกาวนะคะที่ติดอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นไส้เทียนนะ ที่ปุ้ยทำออกมาแล้วมันก็จะแบบแข็งๆหน่อยนะ เพราะว่าเราจะต้องเอาไปต้มกับน้ำเทียนนะคะ เพื่อเวลาจุดมันไฟมันจะได้ติดนะ มันก็จะออกมารูปร่าง ตอนนี้คือปุ้ยกำลังทำอยู่ ปุ้ยก็เลยเข้ามาทักทายเพื่อนๆก่อนนะคะ ค่ะ สำหรับคืนนี้นะคะ ก็ราตรีสวัสดิ์นะคะ ขอให้ทุกคนฝันดีนะ สำหรับวันนี้ปุ้ยก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย